สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home
สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้นุกเอาสูตรเด็ดวันนี้นะคะนุกเอาสูตรเด็ดมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะก็คือสบู่เหลวล้างหน้าสูตรหัวไชเท้าน้ำผึ้งกันนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะเลยค่ะก็คือหัวไชเท้าอย่างที่สองคือน้ำผึ้งค่ะอย่างที่สามนะคะขวดแก้วค่ะเรามาเริ่มกันทำเลยนะคะอย่างแรกนะคะเราจะต้องหั่นนะคะเราต้องปอกหัวไชเท้าก่อน ปอกหัวไชเท้าให้หมดนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะไม่กัดหน้าแน่นอนนะคะแล้วก็ ไม่มีกลิ่นหัวไชเท้าเหลือเลยนะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่ วิธีการทำกันค่ะให้เราหั่นหัวไชเท้า หัวไชเท้าที่เรากินนี่แหละค่ะ หั่นเลยค่ะ หั่นให้ละเอียดที่สุดนะหรือใครจะใช้วิธีปั่นก็ได้นะแต่โดยส่วนตัวชอบหั่นไว้ นะใครมีเครื่องปั่นใช้วิธีปั่นได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีใครไม่มีเครื่องปั่นก็เนี่ยแหละหั่นเนี่ย สับเดี๋ยวเราจะสับกันเนาะสับไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะหั่นกันนะคะ ใครที่เป็นฝ้านะคะสูตรนี้ใช้ได้ดีมากๆนะ หั่นให้ละเอียดที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ในขวดแก้วขวดแก้วนี้ก็คือต้องล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะกับน้ำอุ่นนะคะน้ำร้อนเลยนะไม่ใช่น้ำอุ่น นะคะหลังจากนั้นก็ใส่ไว้อย่างนี้นะ ใส่ให้มีพื้นที่เหลือนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จนะคะ ให้ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ ใส่น้ำผึ้งไปนะคะ ให้ท่วมหัวไชเท้าเลยนะคะ แล้วก็ ลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็น ใส่น้ำผึ้งไปนะคะ ให้ท่วมหัวไชเท้านี้เลยนะ และทิ้งไว้นะคะ ปิดฝาให้สนิททิ้งไว้ประมาณ7วันนะ และใช้นะคะ น้ำที่เกิดจากน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ เช็ดถูหน้านะคะ บริเวณที่มีฝ้ามีกระนะคะ อันนี้หมดแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆปิดไว้อย่างนี้นะคะ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำทิ้งไว้นะคะ ประมาณ7วันเดี๋ยวไปดูคุณสมบัติของเจ้านี่กันนะคะ ว่ามันมีสารสกัดอะไรมั่งทำให้ลดฝ้าได้
ค่ะ ตัวแรกก็คือหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าส่วนมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆเนี่ยจะมีส่วนผสมที่สำคัญเลยนะคะ เรื่องหัวไชเท้าอยู่เลยนะคะ เพราะหัวไชเท้านะคะ อุดมไปด้วยกรดอะคอบิกนะคะ และวิตามิน A ค่ะทำให้รอยฝ้าจางลงอย่างเห็นผลได้ชัดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในตัวของหัวไชเท้าเนี่ยจะไปยับยั้งเมลานีนนะคะ ที่เป็นตัวทำให้เกิดฝ้าได้รวดเร็วและก็ปลอดภัยนะคะ ตัวที่2ค่ะน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งคนที่ใช้น้ำผึ้งอยู่เป็นประจำนะคะ จะช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์นะคะ และเมื่อมาผสานกับหัวไชเท้าแล้วนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ เหมือนประโยชน์คูณ2เลย
ที่เราทิ้งนะคะ หัวไชเท้าไว้7วันน้ำมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มทำในส่วนของสบู่เหลวล้างหน้านะคะ สูตรลดฝ้ากันนะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำหมักหัวไชเท้านี่นะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จนะคะ เราจะใช้นะคะ สบู่เหลวของเด็กนะคะ สบู่เหลวของเด็กยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ประมาณ1ถ้วยตวงค่ะ ใส่ไว้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วนะคะใช้น้ำหมักนะคะ หัวไชเท้าค่ะ ประมาณนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นน้ำหมักนะคะ ชีวภาพเหมือนน้ำหมักที่ว่าน้ำหมักที่เกิดจากน้ำผึ้งนะคะ เข้มข้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะลดจุดด่างดำได้ดีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ ทีนี้เราเทเลยนะคะ เทลงเลยค่ะ เราก็จะได้สบู่ในลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นสบู่นะคะหน้าใสนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ช่วยกระจ่างใสได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ